ผู้ถืออภิญญาฌานกับวิปัสสนาญาณ ก่อนอื่นผู้เขียนขอ กล่าว แต่เพียงเล็กน้อยว่า ผู้เขียนไม่ได้ เจตนาว่าใคร แต่เขียนจากพระพุทธองค์ ทรงตรัส ตามที่ผู้ ได้เขียนไว้ ใน พระคัมภีร์เล่มนี้ ถ้าผู้อ่านท่านใดคิดว่าไม่จริง ทางผู้เขียนยินดี กินน้ำสาบานกับท่านได้เสมอทุกเวลา ทูลถาม เรื่องผู้ยึดถืออภิญญาฌานกับผู้ถือวิปัสสนาญาณ สองอย่างนี้ต่างกันอย่างไรพะยะค่ะ ทรงตรัสว่า นิมิตคือความฝัน ความฝันก็คือนิมิต และจิต คืออารมณ์ อารมณ์คือจิต ทั้งสองอย่าง สองชนิดนี้ จะต้องรวมกันเป็นอย่างเดียวจะเรียกชื่ออย่างไรก็ได้ แต่ให้เข้าใจว่าเป็นของอย่างเดียวกัน และเข้าใจกันว่าเป็นของอย่างเดียวกัน อย่าไปแยกออก จะเป็นเหตุให้ความเข้าใจผิดไป เอา ศัพท์ภาษาที่ตั้งชื่อมาใช้ให้ถูก ดังคำว่าหัวใจตั้งอยู่ในทรวงอกด้านซ้าย มีที่สังเกต เอามือลูบ ดูก็ เต้น ตูมๆ ก็ว่าหัวใจอยู่ตรงนั้น ทีนี้เอามือไปลูบตรงแขนพับ ก็เต้นตูมๆเหมือนกัน หัวใจ ก็คงจะอยู่ตรงนั้นอีก ที่นี้จิตตั้งอยู่ตรงไหน ไม่มีใครบอกถูก เพราะไม่มีที่สังเกต การแยกออก ไปเป็น คนละชื่อ เป็นการโต้แย้ง เถียงกัน ทำให้ความคิดเห็นนั้นต่างกันคนละแบบ กายญาณกับ วิญญาณ ก็เป็น อย่างเดียวกัน สังขารญาณ ก็อย่างเดียวกัน คำว่าหัวใจ ก็ว่าตั้งอยู่ที่ทรวงอกด้านซ้าย ทีนี้จิตคืออารมณ์ ตั้งอยู่ตรงไหน ใครรู้ว่าตั้งอยู่ตรงไหน เพียงแต่รู้ว่าความนึกคิด ความจำคือปัญญา ตั้งอยู่ตรงไหน คำว่ากาย ก็เป็นชื่อรวม ของสังขาร มีอาการ32เป็นเครื่องปรุงแต่ง มีดินน้ำลมไฟ เป็นธาตุหนุน เป็นเครื่องปรุงแต่ง สังขารญาณนั้น อาศัยรูปกายมีนามว่ากายเฉยๆ สังขารญาณนี้ ดวงตาธรรมชาติมองไม่เห็น คำว่าดวงตาคือจักษุญาณ นี้มีสองอย่างมีจักษุญาณ กับจักษุธรรมชาติ หรืออีกชื่อหนึ่งคือดวงตา ธรรมชาติ ดวงตาธรรมชาตินี้ มองไม่เห็นวิญญาณกายคือกายาน ดวงตาธรรมชาติมองเห็นแต่วัตถุธาตุ ผู้ถือฌาน และอภิญญาฌาน นั้น ไม่เชื่อในนิมิต ไม่เชื่อในความฝัน ผู้ถืออภิญญาฌานจึง เหลือ เศษนิพพานอยู่ อภิญญา ฌานฝึกอารมณ์ ไม่ให้ไปเที่ยวที่ไหน เรียกว่า ขังอารมณ์ ไม่ให้อารมณ์ฟุ้งซ่าน โดยพยายามผูกมัดอารมณ์ ไว้กับสังขาร ภายนอก กระทำให้จิต อารมณ์นิ่ง และกำหนดให้รู้การเคลื่อนย้ายทุกขณะจิต การฝึกเช่นนี้ เพราะเกรงว่าอารมณ์ จะนึกคิดถึงความหลัง คิดถึงความสุข เมื่อก่อนเก่า กลัวอารมณ์จะนึกถึงรูปโฉมสตรี ที่มีความสวยความงาม เมื่ออารมณ์เที่ยวไปไม่ได้ อารมณ์ก็อยู่กับสังขาร กายอารมณ์ นั่นผูกมัดอย่างนั้น ก็ไม่อยู่ พอสังขารกายนอนหลับ อารมณ์ก็หนี ไปเที่ยว เรียกว่าฝันหรือนิมิต ฝันว่าไปเห็นหญิง สาวรูปงามเกิดมีความรักใคร่ ได้เฉยๆได้ชม ในความฝัน อภิญญาฌาน ดับไม่ได้ตรงนี้ ตถาคตศึกษามาแล้ว กับท่านอทุกดาบส และท่าน อรัตดาบส เพราะเหตุ ว่าอภิญญาฌานนั้น ยังไม่รู้จักกายที่แท้จริง ส่วน วิปัสสนาญาณนั้น ยึดมั่นแบบนิมิต แต่ไม่ทำแบบนิมิต การทำตามแบบนิมิต ก็จะต้องนอนแล้วหลับ เสียก่อนนิมิต จึงจะเกิด แต่ตถาคต นั่งกระทำนิมิต เจตนาให้บังเกิดนิมิต นิมิตเกิดครั้งแรก ก็เห็นคนเกิด คนแก่ คนเจ็บ คนตาย ตถาคต นั่ง กระทำนิมิตอย่างนั้น ก็เห็นอย่างนั้นถึง3 ครั้ง นิมิตเป็นเบื้องต้นนี้ ตถาคตลองทำดู ตั้งแต่อยู่ในวังยังไม่ได้ หนีออกบวช แต่ก็เห็น2 ครั้งเท่านั้น ดูก่อนท่านผู้เจริญ ช้างป่านั้นอยู่ในป่า ชอบเที่ยวไปตามป่า ย่อมเที่ยวไปตามความสะดวก ความสบาย และไม่เจตนาว่าจะไปในสถานที่ใด ช้างป่านั้นไม่มีใครฝึกใครสอน ช้างป่านั้นมีความดุร้าย มีแต่คนกลัว ถึงแม้จะมีรูปร่าง กายใหญ่ แต่ความหวาด กลัวก็ไม่ได้น้อยไปกว่าสัตว์เล็ก ช้างนั้นอุปมาเหมือนความฝัน ช้างนั้นเห็นแต่ต้นไม้ และใบไม้ที่เป็นอาหาร ไม่รู้จักสิ่งอื่นนอกเหนือไปกว่า ของในป่า ช้างป่าต้องทนทุกข์ทรมาน ด้วยฝูงเหลือบ ที่เกาะสูบเลือดกิน อย่าง ไม่ขาดระยะ และหวาดกลัวมนุษย์ ที่ปองจะฆ่าเอางา มีความเป็นทุกข์คอยหลบซ่อนเร้น ผู้มีปัญญาได้มาสอนวิธีจับช้าง ที่ตัวใหญ่ แสนจะดุร้ายตลอดพระกำลังอันมหาศาล ผู้มีปัญญาบอกให้รู้ถึง วิธีฝึกหัดช้าง ให้รู้จักฝึกหัดจน มีความรู้ความสามารถ ช้างนั้นก็จะรู้ความจริงว่าการอยู่ในป่าอาจจะหนีไม่พ้นนายพรานผู้กระหายงา แม้นชื่อว่าจับช้างป่า ได้ก็ทดลองฝึกหัด ช้างป่าดู ถ้าจะพบ กับคำที่ว่า ฝึกหัดช้างป่านั้น ไม่ยากเลยสาธุสาธุ